ก็เข้าเรื่องเลยเนาะ ก็คือมี FC ฝั่งไทยแหละเพิ่นฝากเงินมาให้เป็นจำนวนเงินก็2,000เนาะเป็นจำนวนเงินก็2,000 บาท แต่ว่าเฮาก็แลก สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงเบิดสุผู้สุคน เบิดสุหม่องสุบ่อนพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ พี่แหละมาฮอดทางเฮือนสาว ผู้สาวแม่ฮ้างหั้นแหละแม่ฮ้างลูกสี่น่ะเนาะสาวนกนะ มื้อนี้ก็สิมาเป็นสะพานบุญหรือว่าสะพานหักนั่นแหละ ให้ทาง FC ทางฝั่งไทยหลังจากที่เพิ่นเห็นคลิป เพิ่นก็แบบว่า ถืกชะตากันอะนะแบบชีวิตของสาวแม่ฮ้างคนนี้น่ะคือกันกับเพิ่นเพิ่นว่าแบบเดียวกันเลย ไปไสก็บ่ได้คือกัน ต้องคอยดูแลแม่ อันนั้นก็ดี เนาะก็เลยให้กำลังใจ ทางสาวนกเพิ่นแต่ว่ามื้อมามื้อนี้ก็ น่าสิบ่อยู่พี่น้องเอ้ยมีอยู่แต่แม่ อยู่แต่แม่กับลูก แต่เราก็สิเอาเงินน่ะมามอบให้ ทางแม่กับลูกเนาะเพราะว่าเราได้เว้ากับทาง FC หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นแล้วว่าเอามอบให้ได้เลยว่าซั่นบ่ต้องรอดอกเพราะว่า แม่เพิ่นนี่ยังหลายมื้อจั่งสิกลับมาเนาะ ถ้าเกิดว่า เพิ่นมีแนวใช้แนวจำเป็นก็เพิ่นเอาไปใช้ก่อนอันนี้ก็ดีเนาะก็ขอบบุญขอบคุณเนาะทาง FC เนาะให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยขึ้นกว่าเก่าแต่ในจริง ในใจเอาเว้าไปเลยในจริง ในใจลึกๆเพิ่นก็คิดอยู่เพิ่นว่าก็คิดแบบ คิดมักคิดฮักนั่นแหละแต่ว่ามันก็น่าสิเป็นไปบ่ได้เลาว่าหั้นนะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างมีภาระหน้าที่และแบบว่าไปบ่ได้หั้นนะพี่น้องเอ้ย สิถิ้มสิปาครอบครัวไปบ่ได้คือพ่อคือแม่หั้นแหละเนาะบ่ว่าระยะห่างเดี๋ยวเราจะขึ้นไป พู้นแหละ มอบเงินให้ทางลูกสาวนกเพิ่นเนาะอยู่เทิงเรือนพู้นพี่น้องเอ้ย เนาะเพิ่นอยู่กับยายเพิ่นกับแม่เฒ่าหั้นแหละ ไปพี่น้องเอ้ย เนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ อันนี้ก็เฮือนของเพิ่น ได้ยินแต่เสียงแม่เฒ่ากับหลานนี่ เด็กน้อยพี่น้องเอ้ยแบบว่ามันอยู่กันครบเด้มันก็สิ ลื้อเป็นธรรมดาเลยเนาะแม่เฒ่าเนาะ เด็กน้อยภาษาเด็กน้อยส่ำนี้ก็แฮ่งกำลังแหละ
บ่ค่อยนี่ก็รีบไป
โดยแม่น มิดแล้วมันก็เงียบโลดแหล้วคันเขาหนีหั้นเนาะ เขาหนีก็เหงาโลดแหล้วเจ้าอยู่สองคนหั้น
นั่งลง
สบายดีอีนาง
สบายดีลูก
โอ้ยโดย
สบายดี
อ๋อ
เน็บ
<laughs> เอ๊ะแต่ฮู้จักอีก
แม่เป็นเน็บไป
บ่เหน็บก็ได้
เชื่อบ่
โดยเหน็บก็ได้เหน็บก็ได้เหน็บ เจ้าหันทางหน้าออกมาก็ได้แม่เฒ่าโอเค
แม่
โดย หันออกมาอย่าพาเด้ออย่าดื้อเด้อเอามือเจ้าลงโลด อย่าดื้อเด้อคันเจ้าอยากกินขนมเด้อ นี่ อีนางหยังอันนี้อยากกินบ่ขนมนี่
นางมิว
นางมิวอย่าดื้อเด้อ
โดยเนาะ
เด้ออย่าดื้อเด้อ
นางก็มีนะ
ขอ เอิ้นตัวเองว่าลุงดีกว่าเนาะเพราะว่าจังได๋เฮาก็เป็นอ้ายพ่อของพวก น้องๆนี่อยู่แล้ว
โดย
สาวนกเพิ่นอายุเท่าใดนะ
28
28 ปี เฮา37 ปีแล้วนะ เอิ้นว่าลุงก็ได้เด้อ ลุงลาวก็ได้เด้อ เนาะมันจะง่ายๆ แม่บ่อยู่บ่ อันนี้น้องมิว คนใดน้องแนนน่ะ
นี่น้องแมน
น้องแมน แนนเนาะ
โดย
แนนกับ
นิว
นิว แนนนิวมิว ผู้หนึ่งบ่อยู่เนาะยังบ่มาเนาะ
ไป
โดยอันนี้คือเฮาสิเว้าออกเลยเนาะ อันนี้คือเฮาเว้าอันออกสื่อเลยเนาะเว้าความจริงเลยก็คือ ตอนนี้น่ะคือผู้ใหญ่นั่น พ่อเพิ่นติดต่อมาแม่นบ่ ไปเฮ็ดบัตรแม่นบ่
โดย
ไปเฮ็ดบัตรแล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คือ ก็ดีใจนำน้อง ที่ว่าได้ไปเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์หั้นนะ แต่ก็ฮู้แล้วบ่ว่ามื้อใดสิมาแม่เฒ่า
อันลูกสาวนะ
โดยบ่ไปแล้วนั่นเอื้อยหมู่นั่น
ยังไม่มาดอกยังแรงเรียกยัง
โอ้ยังบ่แล้วแม่นบ่
โดย
อ๋อ
พ่อเพิ่นน่ะเมื่อ
โดยชื่อในได้ก็เอื้อยซุมเจ้าน่ะนางแนนน้องแนน
นางโม
<laughs> นางโม น้องโมเนาะ น้องโมน้องแนน น้องนิวน้องมิว อันนี้น่ะเหลือแต่สองคน อันนี้คือสิถามมันยายเนาะ ยายก็คือแม่เฒ่าหั่นละ เฮาสิถามเจ้าว่า ฮ้อนบ่ฮ้อนอยู่บ่พวกน้องๆฮ้อนอยู่บ่
บ่พอดี
อ๋อ บ่ได้ย้านมันลม เพิ่นเอาพัดลมมาเปิดให้พี่น้องเลย <laughs> พอดีเพิ่นน่ะ ก็เข้าเรื่องเลยเนาะ ก็คือมี FC ฝั่งไทยแหละเพิ่นฝากเงินมา ให้เป็นจำนวนเงินก็ 2,000 เนาะเป็นจำนวนเงินก็ 2,000 บาทแต่ว่าเราก็แลกเป็นเงินกีบมาแหละมันจังสะดวกสบายจักหน่อยเงินมันลงแล้วมันสิได้ถูกกว่านี้หั้นนะก็เลยแลกเป็นเงินกีบมาไว้ให้ ก็ฝากเพิ่นก็ทั้งแม่เพิ่นก็ฝากบอกว่า FC หั้นแหละ ถ้าแล้วเวียกเพิ่นก็สิฟ้าวมาเพิ่นว่า สาวนกหั้นละ แล้วเวียกเพิ่นสิฟ้าวมา แม่เฒ่าชื่อจั่งใดเกาะ
แม่นิด
แม่นิด
โดย
อ๋อแม่นิด ขออนุญาตถามอั่น ลูกเขยเจ้าเนาะ พ่อของน้องแนนกับน้องนิวนี่บ่ได้ติดต่อมาเลยบ่ บ่ได้ติดต่อมาหาลูกเขาเลยบ่ แบบคือความหมายนี่เราแบบว่า อยากให้ติดต่อมาคือแบบว่าอยากให้รับผิดชอบแบบว่า เอาลูกแบบว่าไปเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์หั้นนะ
โทรมาอยู่
โทรมาอยู่เนาะ
เออโดนโทรมาแต่ละเทื่อ
อ๋อ ก็ได้ยินคือได้ยินแบบสาวนกเพิ่นก็เว้าอยู่ว่าเขามีเมียใหม่แล้วแบบนี้ว่าซั้น
เออเขาเอาเมียใหม่แล้ว
โดยและคันสิโทรมาดูหลายบัดเกรงใจเมียย้านเมียแหน่เพราะว่า ย้านเมียรู้นำหั้นนะแบบว่า ก็คือคันว่าสิมาติดต่อแบบ มารับลูกหรือว่าเอาลูกไปเฮ็ดบัตรหั้นนะพี่น้องเอ้ยแบบนี้
อืม
และ พอเพิ่นไปมีเมียใหม่แบบนี้แหละ ย้านทางเมียนั้นรับรู้แล้วย้านเมียร้ายบ่ย้านเมียบ่อนุญาตบ่หรือจั่งใดแล้วก็คิดไปเบิดแหล้วคนเนาะ ถ้าถูกเกิดว่าถือว่าเมียดีหั้นนะเขาก็ดีนำเรานี่ก็ เพิ่นก็สิคิดเห็นใจแบบว่า คิดสงสารพวกน้องๆในนี่ก็เอ้าเจ้าก็แนวใดก็ลูกเจ้าสายเลือดเจ้าก็ เฮาก็ ไปพาเขามาเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์เพื่อว่า อนาคตของเขามันสิได้ดีและก็สิได้สดใสหั้นนะแบบนี้
เออ
ถ้าคิดในมุมมองที่ว่าคิดบวกไว้หั้นนะแม่เฒ่า แต่ถ้าเกิดว่าถูกที่คนที่เขาบ่ดีหั้นนะเขาก็ว่า เขาก็สิว่าเออปล่อยเขาไปเหอะอย่าไปยุ่งกับเขาเลยอิหยังประมาณนี้หั้นนะ เขาอยู่กับแม่เขาเป็นแนวใดก็เรื่องของเขานั่นนี่เขาก็สิแบบว่า แบบให้ตัดทางไปเลยหั้นนะ อันนี้คือคิดไว้สองแง่สองทางหั้นนะ เนาะคิดตัวดีกับตัวบ่ดีไว้ แต่ก็อยากให้เจอตัวทางที่ดีหั้นแหละหลายกว่า เนาะ
เออ
ทางที่ดีหั้นแหละก็คืออยากให้พ่อนี่ ติดต่อมาหาลูกแล้วก็ ตอนนี้คือน้องแนนนี่ก็8ปีแม่นบ่อีนาง8บ่หรือ7
8 ปีแล้วอันนี้7 ปี
โดยคือ7ปีนี่ทางฝั่งไทยนี่เขาก็เฮ็ดบัตรประจำตัวแล้วหั้นนะ เฮ็ดได้แล้ว7ปี8ปีเขาเริ่มเฮ็ดแต่ 7 ปี
อย่าเฮ็ดแข็ง
เพราะว่ากฎหมายใหม่เมืองไทยออกมาเด้เขาเริ่มเฮ็ดแต่7ปีเมื่อก่อน บ่แม่น14 15บ่จั่งเฮ็ดบัตรประชาชน แต่เดี๋ยวนี้เขาแบบว่ากฎหมายเขาใหม่แล้ว อันนี้ก็คือไปเฮ็ดได้แล้วเขาว่า แต่ในความคิดของน้องๆก็คือว่า อยากไปเรียนอยู่ไทยว่าซั่นน้องแนน แม่นบ่น้องแนน
โดย
<laughs> คือเราเว้ามื้อนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเราว่าเสื้อผ้ามันแห้งเราว่าอยากไปเรียนอยู่ไทยอยากไปเรียนภาษาไทยหั้นเด้เพราะว่าก็แม่นแหละเขารู้จักเด้ว่าถ้าไปเรียนอยู่พู้นอนาคตเขาก็สิดีกว่าอยู่พี้หั้นนะ คันมาอยู่พี้ก็ ก็คืออย่างฮู้หั้นแหละ บ้านเฮาเนาะแม่เฒ่าเนาะ ก็แม่นอยู่ลูกหลานเจ้าก็คันเขาไปมันก็คิดฮอดมันก็เงียบก็เหงาก็ มันก็ธรรมดาหั้นแหละของเคยอยู่กับเขาเนาะ อันนี้ก็ส่ำลูกเลาผู้หนึ่งแหละพี่น้องเอ้ยนี่ก็เด้หุมหน้าหุมหลังอยู่
โอ้นั่งดี
คันคือบ่มีเขาซะนี่อยู่แต่สองเฒ่านี่ก็พอแฮงอยู่ดอกจุมเจ้าก็เด้
<laughs>
<laughs> เหงาเลยแหละเจ้า โดยมีปากหมู่เว้าอันนี้ คันเขาฮ้ายก็เฮาก็พอได้แบบว่าได้นาบได้หยังคะแนนมันก็เป็นเรื่องปกติเนาะ
เออ
คันว่าเขาบ่อยู่นี่ก็ฮ้วยเรือนนี่คือเงียบโลดแท้นั่นแหละ น้อยนาง
โดย
คันไปไทยสิบ่คิดฮอดนั่นตากับยายบ่ซะ
คิดฮอด
คิดฮอด สิเอาไปอยู่นำบ่
โดย
เอ้ยโดยว่าซั่น <laughs> ตากับยายเจ้าสิไปนำบ่ล่ะบาดนี้ ถามอยู่บ่ว่าตากับยายเจ้าสิไปนำอยู่บ่ ฮัก ได้เว้านำปู่นำย่าอยู่บ่เพิ่นก็ได้เว้านำปู่นำย่าเพิ่นอยู่บ่
จังเอ้ยจังยากมันจะโทรมา
อ๋อ
เพิ่นบ่ได้โทรมาอันนั้นดอกเพิ่นเดือนสองเดือนโทรมาถามการ
โดย
เงินคำเพิ่นบ่ได้ค่าเงินคำ
ฮักสองคนนี่เบิ่งจั่งหนึ่งว่าฝาแฝดบ่แม่นพี่น้องเอ้ยคนละปีเนาะท้ายปีหัวปีเนาะ
โดย
เพราะว่าหัวเฮียงหัวเลยหั้นนะ หัวเฮียงหัวเลยมามื้อหน้ามัดผมจ๊อกคือกัน มื้อนี้ลูกเพิ่นมัด อย่าบอกเด้อว่ามัดแต่มื้อนั้นผู้อีนาง
บ่อันแม่มัดให้มัดไว้
มัดใหม่บ่ อยากกินขนมแล้วบ่นางนี่ นางมิวนี่อยากแล้วบ่ กินบ่นี่ขนมนี่ลุงสิเอาให้กินบ่ กินบ่ กินเป็นอยู่นี่ กินเป็นอยู่บ่ เว้าได้เลยได้นี่เนาะ
เว้าได้แล้ว
แต่ว่า เพิ่นยังบ่กล้าเนาะยังบ่ลึงหั้นนะ คันเจ้าบ่กินแหละลุงสิให้เอื้อยเจ้าได้ เอาบ่ เอาบ่ให้เอื้อยบ่ให้เอื้อยแนนบ่ หรือให้เอื้อยนิว <laughs> ลูกสาวนก มามื้อนั้นก็เฮาก็ว่าแป้นพิมพ์เดียวกันเลยหน้าตาเดียวกันเบิดเลย คือแม่เบิด คือแม่เบิดพี่น้องเอ้ย <coughs> แต่เพิ่นก็มีผู้บ่าวอยู่บ่แม่เฒ่า สาวนกน่ะ
จักแหละข้อยก็บ่ฮู้นำเขา
โดยๆบ่แล้วอยู่ในบ้านนี่ก็มีคนมาเล่นมาหยังอยู่บ่
บ่ มี
บ่มีเลยลูกหลายเนาะ
โดย มีแต่ลูกหลานทั้งลุ่มพู้นแหละมาบ่อนบักอันบ่อนไปอันปัน
โดยๆ โอ
คน้เก่าอัน
ที่แก่เพิ่นไปน่ะบ่
โดยหลานชายอะนะฮะลูกหลานสาวบ่แม่นผู้บ่าว
บ่มีดอกเขาว่าคันว่าผู้บ่าวผู้แพ้วน่ะเพราะว่า
ลูกหลาน
หนึ่งมา เขาก็สิตีว่าเรานี่เป็นแม่ฮ้างนางหม้ายลูกก็หลายอีกครอบครัวก็ทุกข์ยากอีกแบบนี้หั้นนะ
โดย
คือสิบ่มีไผอยากมาเป็นภาระนำ
โดย
แต่เราบอกไว้ก่อนเลยพี่น้องเอ้ยถ้าเกิดว่าไผสิคบแบบว่าเป็นชู้เป็นแฟนนี่ให้ตัดออกซะเรื่องน่ะเนาะมันบ่แม่นปัญหาดอก
โดย
เพราะว่าอีกอย่างก็จักหน่อย คือสมมุตินี่ <coughs> น้องๆนี่ก็คันว่าพ่อเขาติดต่อมานี่ไปเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์แล้วบางทีก็น่าจะได้ไปอยู่นำปู่นำย่าพู้นบ่จักอันนี้ก็ดี ไปเรียนอยู่ฝั่งไทยเด้ซะหรือว่าถ้าสิไปนำกันนี่ก็แม่นี่ต้องไปหาเงินส่งอีกเดะบาดนี้ แม่นี่ต้องไปอยู่ไทยนำแล้วก็ไปเช่าห้องเช่าหยังแล้วก็ทำงานส่งลูกเรียนนะบาดนี้มันต้องเป็นแนวนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะพ่อใหญ่เนาะมันต้องเป็นแนวนั้นเนาะคันว่าโดยคันว่าทั้งปู่ทั้งย่าแล้วก็พ่อเขาบ่ส่งเสียหั้นนะแม่นี่โดยแม่นี่ต้องได้ไปเด้อบาดนี้ต้องได้ไปทำการทำงานอยู่พู้นเพื่อว่าสิส่งลูก คือสมมุติว่าพ่อนี่สิช่วยแต่ว่าอะรับเป็นลูกเอาขึ้นทะเบียนเฮ็ดบัตรประชาชนให้และบาดนี้ข้อยบัดมีเมียใหม่ซะเดะนี่ข้อยก็มีลูกอีกนะนี่อะเจ้ามาหาเด้อบาดนี้เจ้ามาเลี้ยงมาเบิ่งเด้อลูกเจ้าข้อยช่วยได้ส่ำนี้เด้อภาวะแนวนี้แม่ก็จำเป็นต้องไปเด้อบาดนี้เพื่ออนาคตของลูกเด้คันว่าอยากให้ลูกร่ำลูกเรียนอยู่พู้นหั้นนะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่แบบว่าสิมาเป็นแบบว่าผู้นำครอบครัวเพิ่นหั้นนะพี่น้องเอ้ยคือสาวนกนี่ก็ต้องแบบพู้นแหละบาดนี้ก็ไปอยู่นำกันพู้นแหละช่วยกันเฮ็ดกันหาช่วยกันสร้างอยู่พู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อว่าสิส่งลูกเด้ร่ำเรียนหั้นนะเนาะอะบ่เว้าหลายพี่น้องเอ้ยก็สิเอาเงินให้เพิ่นซะอันนี้ก็หนุ่มใหญ่ใจดี เพิ่นก็น่าสิเป็นอ้ายเราปีหนึ่งแหละเพราะว่า38ปีหนึ่ง
โดย
อยู่จังหวัดพิจิตรพี่น้องเอ้ยก็คือเราเว้าแต่ต้นคลิปนี่แหละว่าเลาก็มีแบบชีวิตการเป็นอยู่แล้วก็มีแบบแนวใดเขาเรียกว่าอิหยังเกาะชีวิตคล้ายๆกันอะนะกับสาวนกสิไปทางใดก็บ่ได้แบบว่าต้องคอยแบบเบิ่งพ่อเบิ่งแม่นั่นนี่นะอยู่กับพ่อกับแม่หั้นนะแม่เฒ่าเจ้ามีลูกจักคนขออนุญาตถามหน่อย
สี่คน
สี่คน
ตายผู้ชายผู้เดียวก็ตายซ้ำอายนางนกค่ะ
อ๋อ
ผู้หญิงค่ะสามคน
แต่ว่ามีครอบครัวเบิดแล้วบ่
ครอบครัวกับลูกสาวล่าก็อยู่พูดแหละลูกสาวล่าก็ดีบ่ได้ส่งเงินส่งคำแต่เพิ่นก็มีครอบมีครัวแล้วหากบ่ได้หาเงินหาคำที่สั่งเพิ่นก็
อยู่ไทยพู้น
โดยก็ได้แต่กินใส่ปากนั่นแหละ
ได้ลูกแล้วบ่
บ่
อืมๆๆๆ ມີຜູ້ຊາຍຜູ້ໜຶ່ງກໍເສຍເນາະ.
ໂດຍ.
ຜູ້ຍິງສາມ ຜູ້ຊາຍຜູ້ໜຶ່ງ. ຜູ້ຍິງນີ້ກໍມີຄອບຄົວເບິດແລ້ວເນາະ.
ຜູ້ຍິງກໍ ໂອ້ຍ ຂະນ້ອຍກໍບໍ່ຢາກເວົ້າແຫຼະ ອັນບ່າວເອີຍ.
ໂດຍ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ຕົວໃດທີ່ວ່າມັນບໍ່ພໍເວົ້າ ເຮົາກໍບໍ່ເວົ້າຫັ້ນນະ. ກໍບໍ່ມີໃຜຢາກໃຫ້ມັນເປັນແນວນັ້ນດອກຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ເຮັດແນວໃດແຫຼະ ຄິດອີກຢ່າງໜຶ່ງກໍຄິດວ່າ ມັນເປັນແນວໃດ ເຂົາຮຽກວ່າ ບຸນນຳກຳແຕ່ງໃຜມັນນະນະ ແມ່ເຖົ້າເອີຍ ຄິດໄປຈັ່ງຊັ້ນຊະເນາະ.
ໂດຍ.
ບໍ່ມີໃຜຢາກເຈີແນວມັນບໍ່ດີດອກ ມີແຕ່ຜູ້ຢາກພໍ້ຢາກພົບແຕ່ສິ່ງດີໆຫັ້ນແຫຼະເນາະ. <laughs> ແມ່ນ ຄັນວ່າພື້ນວ່າໄດ້ລູກໄດ້ເມຍ ເອົາລູກເອົາຜົວ ກໍໃຜກໍບໍ່ຢາກໄດ້ຜົວຫຼາຍ ຢາກໄດ້ເມຍຫຼາຍດອກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແມ່ນ ກໍຢາກໄດ້ຜູ້ດຽວຫັ້ນແຫຼະ ມັນຫາກກໍແລ້ວແຕ່ ບາງທີບັດ
ເວນກຳ
ເວນກຳກໍແມ່ນ ບາງທີບັດເຮົາມີອັນສາຍແນຫຼາຍຄົນຫັ້ນເດ້ຊະ ແມ່ເຖົ້າ ເຮັດແນວໃດຊະເນາະ. ອັນນີ້ມັນກໍ ມັນຊິປະຕິເສດບໍ່ໄດ້ເດ້ລະ ແມ່ນບໍ່ພໍ່ເຖົ້າ? ແມ່ນ ເຮົາມີຄູ່ມີແນຫຼາຍຄົນນະເດ້ຊະ ເຮັດແນວໃດຊະ? ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ອ່ະ ເອົາ ອັນນີ້ເງິນແລກມາເປັນເງິນກີບໄວ້ໃຫ້ເນາະ ກໍຖືໄວ້ເດີ ເກັບໄວ້ຫັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າຈັກໜ້ອຍເງິນມັນລົງຫັ້ນນະ ມັນກໍຊິໄດ້ໜ້ອຍກວ່າຫັ້ນ. ມື້ນັ້ນເຮົາໄປແລກນະ ໄດ້ແຕ່ 633,000 ມື້ທີ່ເຮົາໄປແລກ ລົງແຮງໄດ໋ດຽວນີ້ 1,000 ນະ ໄດ້ 633,000 ນະເນາະ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຂອບມົກຂອບໃຈທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນນັ້ນແຫຼະເນາະ ໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ເກັບໄວ້ໂລດ ແມ່ເຖົ້າ ເກັບໄວ້ກ່ອນ ເກັບໄວ້ກ່ອນ ຈັກໜ້ອຍເຈົ້າຊິປວດມືເດ້. ຖືໃສ່ຖົງເຈົ້າ ເສື້ອໝາກກະແລັງເຈົ້າບໍ່ມີຖົງບໍ່ ເສື້ອແບບນີ້? ໂອ້ຍ ເສື້ອບໍ່ມີຖົງອີກ. ແລະລູກຫຼານເດ້ ໄດ້ກິນຂະໜົມຂະໜົມຢູ່ບໍ່? ອ່ະ ອັນນີ້ນາງ
ເອົາ
ເອົາໂລດ ເອົາຄົນລະຖົງໂລດນະ
ສາທຸ
ກິນຄົນລະຖົງເດີ ບໍ່ຕ້ອງຍາດກັນເດີ ເອົາ ຂອງໃຜຂອງມັນເດີ.
ນົກເອົາລູກ ນົກເອົາ
ຂອງໃຜຂອງມັນ ໄດ້ສ່ຳກັນ ຂອງໃຜຂອງມັນ.
ຖົງກໍເອົາໄວ້ນີ້ແຫຼະນີ້. ເຮົາກໍຊິບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ກໍຊິເປັນເຮືອນຂອງເພິ່ນນະ ຊິເປັນເຮືອນແຕ່ພໍ່ແຕ່ແມ່ພຸ້ນແຫຼະ. ອັນນັ້ນຂີ້ໄພບໍ່ ຫຼືປີສັງອັນນັ້ນ?
ຂີ້ໄພ
ໄພເນາະ. ເຮືອນຊົງເກົ່າໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍຫັ້ນນະ. ກໍເຮືອນເຮົາແຕ່ພໍ່ແຕ່ແມ່ເມື່ອກ່ອນກໍແບບນີ້ແຫຼະ ແຕ່ພໍ່ເຖົ້າແມ່ເຖົ້າກໍເດ້ ມີຊານມີຫຍັງຢູ່ເທິງເຮືອນແນວນີ້ ມັນກໍສະບາຍອີກແບບໜຶ່ງຫັ້ນນະ ເວລາເຮັດຢູ່ເຮັດກິນເນາະ. ໂອເຄ ໂອເຄ ດຽວຊິໃຫ້ທາງອີນາງເນາະ ແນນ ກັບນາງນິວ ແລ້ວກໍແມ່ເຖົ້າເພິ່ນ ລອງແບບວ່າຂອບມົກຂອບໃຈທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນ ຊິພໍໄດ້ຢູ່ບໍ່? ຂອບມົກຂອບໃຈເພິ່ນຫັ້ນນະ. ຍົກມືຂຶ້ນ
ຍົກມືຂຶ້ນນີ້. ຂໍຂອບມົກຂອບໃຈນຳອັນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ
ຂອງມາຊ່ວຍ ຂອບໃຈນຳບ່າວລາວ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ
ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ໃຫ້ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ.
ໂດຍ ໂດຍ ເອົາເນາະ ກໍສ່ຳນີ້ແຫຼະ ຄັ້ງແລກເນາະ ແມ່ເຖົ້າເພິ່ນກໍຍັງບໍ່ຊິນບໍ່ຊຳນານພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ ເພິ່ນກໍຄິດຢູ່ໄດ໋ ເພິ່ນກໍຄິດມັກຢູ່ ຄິດມັກລູກສາວຢູ່ ອັນນີ້ກໍດີ ແຕ່ຫາກຄືຊິເປັນໄປບໍ່ໄດ້ແລ້ວວ່າ ເພາະວ່າຕ່າງຄົນຕ່າງມີພາລະໜ້າທີ່ຫັ້ນນະ. ແຕ່ກໍຄືຢ່າງເຮົາເວົ້ານີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຄືສາວນົກລາວກໍ ຄຳວ່າເລື່ອງລູກລາວກໍໜ້າຊິບໍ່ແມ່ນເລື່ອງບັນຫາດອກ ຫຼືບາງທີພໍ່ຂອງເຂົາ ຫຼືວ່າປູ່ຍ່າຂອງເຂົານີ້ ຖ້າເກີດວ່າເຂົາຄິດເຫັນຄວາມສຳຄັນຫັ້ນນະ ຄິດເຫັນວ່າ ຖ້າຄົນເຮົາຄິດໄດ້ຫັ້ນນະພໍ່ເຖົ້າ ສົມມຸດວ່າເຈົ້າເອົາເຂົາໄປລ້ຽງນີ້ ຕໍ່ໄປເຂົາກໍຕ້ອງເບິ່ງເຈົ້າຫັ້ນນະເນາະ ເຈົ້າກໍຕ້ອງເພິ່ງພາອາໄສເຂົາຫັ້ນນະ ແນວນີ້ນະ. ຖ້າວ່າປູ່ຍ່າ ຫຼືວ່າຜູ້ໃດກໍຕາມແຕ່ທີ່ຄິດໄດ້ຫັ້ນນະ ເຂົາບໍ່ຢາກເບິ່ງກໍຊ່າງເຂົາ ກໍແນວວ່າເຂົາໃຫຍ່ແລ້ວຫຍັງປະມານນີ້. ໂດຍ ຄັນຄົນນັ້ນ ໂດຍ ຄັນຄົນແບບວ່າມັນຮູ້ຈັກຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ມັນກໍຊິຮູ້ຈັກຄວາມເນາະ. ໂດຍ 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 ໂອເຄເດີ ເຮົາກໍຈະໄດ້ຈົບຄລິບໄວ້ສ່ຳນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນເນາະ FC ທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມ ແລ້ວກໍຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຢູ່ດີມີແຮງ ແປ້ງແບ່ງປັນ ເອົາ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ໂດຍ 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 ໂດຍ.